สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านกกอกนู่นนะคะภูผาแอกนะ นี่ วันนี้เรามาเก็บผักนะคะ เราก็อยู่ใกล้วัดภูหลวงเนาะนี่นะคะ หลังคาสีขาวๆนี้เนาะตอนนี้นะคะเรามากับ นี่ เจนานะคะ เขาไปขุดหน่อไม้ทางด้านโน้นเนาะส่วนเราก็รออยู่ที่ถนน ผักที่เราเก็บได้นะพี่น้องจะให้ดูนะ ว่า มันเยอะแค่ไหนนะคะ วับนี่ สวยงามมากนะคะมาถือ เดี๋ยวให้ดูลูก นี่มะมันก็มีนะคะ FC สวยงามจริงๆเยอะมากนะคะ เก็บจนแทบจะไม่อยากกลับบ้านเลยทีเดียว มา มีด ได้ไหม ไหน ดูซิดูซิ มีโชว์หน่อไม้โอ้อันนั้นยิ่งเต็มถุงเลย สองอันนี่
<laughs> สองอันนี้นะ
โอ้เหลือกินเหลือกิน เอามือทำอะไรกิน
ไม่รู้จะได้แกงหรือเปล่าเพราะว่ามันเหนียว
ลวกแจ่มแจ่วเนาะ ไปะ
ต้องตอน
เก็บทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่เก็บนะคะตอนนี้ก็เก็บกระถินนะเพื่อที่จะไปตำส้มตำนะ นี่ดูวันก็ไปนี่แหละนะเห็นบอกศาลาขาวๆนะหลังคาขาวๆคุณเด้หูต้นไม้ใหญ่ๆกว่า
เหรอ ส่งไปนะ
ใช่
ไปไม่ถึงแม่
ต้องกลับไปแล้วนะ
ตอนนี้เราก็กำลังขี่รถกลับบ้านนะคะ เราก็ไปเก็บผักเนาะใกล้วัดภูหลวงนะคะที่กกอกนะไปกับเจนานะเพราะว่าเจนาเขามีที่ดินอยู่ตรงโน้นนะคะมีที่นาเนาะแล้วก็มีที่สวนนะคะ นี่เราก็ขับรถกลับเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้นะคะรู้สึกว่านะที่กกอกนะตรงที่โรงเรียนเนาะ รู้ไหมเดี๋ยวเก็บหน่อไม้บอก นี่สิ ไปดูนะ
ไม่กลับแล้ว
ขับรถไปดูแม่เดี๋ยวเก็บหน่อไม้ก่อน โอ้หน่อไม้หุ้นนะคะแหนงหน่อไม้นะ ได้ไหมได้ไหม งามขนาดบ่ ได้หนึ่งกำนะคะพี่น้อง ดีแม่หลิวมีเสียมมาด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นการหาอยู่หากินนะคะ ตามวิถีชาวบ้านเนาะ โอ้ได้เยอะอยู่นะกำหนึ่งไปรวมกับหน่อไม้สองหน่อเมื่อตะกี้นะ นี่ที่เราไปเมื่อกี้นะตรงนี้นี่มาไอออเรนจ์นี่ภูตรงนี้เห็นไหม นี่ตรงนี้นี่ นี่
ไหนเนี่ย ตรงไหน
ตรงนี้นี่นี่
ตรงนี้นะ
ใช่ใช่ หน่อไม้หุ่นไล่นะพี่น้อง หน่อเล็กๆนะไม่ต้องผ่านะปอกแล้วก็ล้างๆแกงเลยนะจะเป็นหน่อน้อยๆเท่านิ้วมือนะคะนิ้วก้อยเนาะ บางหน่อก็เล็กกว่านั้นนะเขาเรียกแหนงหน่อไม้นะ แหนงหรือไข่ขะแหนงนะคะขะแหนงหน่อไม้เนาะ ปีนี้ถ้าฝนตกลงมานะคะหน่อขะแหนงหน่อไม้โอ้โหน่าจะเยอะเลยเนาะขะแหนงหน่อไม้ไร่นะคะอร่อยมากเลยทีเดียว นะใส่ผัก นู่นนี่นั่นนะคะเยอะๆเนาะ กลับมาถึงบ้านก็ มืดค่ำแล้วนะคะไปเก็บผักโอ้ยสนุกนะพี่น้องมีทั้งลูกมันแล้วก็มีเก็บเอาทั้งยอดมันเนาะ นั่งเลยนะนั่งกับที่เลยหาเก็บเนาะ เก็บเอาลูกมันด้วยนะคะ เผื่อว่าจะแกงใส่โน่นนี่นั่นเนาะ เผื่อว่าจะลวกนะคะจิ้มน้ำพริกนะ มืดตื้อๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำมากมายนะคะก็อยู่เมาะๆแม่ๆตามประสีประสาชาวบ้านเนาะ ก็พอดีเจ๊นามาจาก ซื้อของนะคะแกก็เลยโทรมา แม่มาต้อยไปเก็บผักกันนะคะ ถามว่าค่ำแล้วไปไหม บอกว่า หนูก็เลยบอกเอาไปก็ไป นะ สำหรับคนที่ชอบกินมะระขี้นกนะคะก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะผักเนาะ เปิดไฟเลยนะมาถึงบ้าน เมื่อคืนมืดตื้อๆนะคะไฟกว่าไฟจะมานี่โห มืดค่ำ การรดน้ำผัก
ไปเก็บผักที่น่ะ
มาถึงบ้านแล้วนะ เราก็คัดแยกแล้ว อันนี้เป็นหมากมะระนะคะ และนี่ยอดมันนะ ได้สองกอง ไม่รู้จะทำอะไรกิน ทำบ่าวเท้าบ่เนาะพี่น้อง ลูกละคำ ลูกละคำเนาะเนาะ กินกับซอยจุ กินกับก้อยเนาะ นี่อันที่ลูกใหญ่ๆ ก็มีนะคะ เด็ดผักจนมือเขียว ไปลักกินมะละกอเขาอีกเลย สองลูก มะละกอสุก หมามันขึ้นภูมา มันก็เหนื่อยตามๆ กันนะพวก
ผมอยู่อ่ะติ
<laughs> มันก็ได้กินน้ำอยู่บ่
มันกินอยู่มันเป็นอ่างตรงไงมันคือ
โอ้มันก็เมื่อยได้เนาะพี่น้อง
หากิน
เดินทั้งวัน ไอ้ขาวยิ่งมีเชือกมัดคออยู่ได้น่ะนะ เราจะทำอะไรกินตำบักหุ่งบ่ กับผักมะระ ลวก ถ้าลวกเอานี่น้ำขมมันจะออกนะ มันก็จะไม่ขมเท่าไหร่
กินสดเลยเหรอ
ตำบักหุ่งบ่ โอเค ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่ง ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ